ขอเสียงชาว Great Hill หน่อยแล้ว โอ้ สวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ มือถือไมค์ไฟส่องหน้าเห็นคนไม่ค่อยชัดเลยข้างหลังชูมือให้เห็นหน่อยได้ไหมฮะข้างหลัง ขอบคุณครับ ใครใครที่เคยถูกทิ้ง ก็จะรู้ว่ามันไม่สนุก เดินคนเดียวมันเหงาจนแทบจะโลก ก็ดูจะหลอกเล่นไม่ค่อยมั่นใจ ที่ไม่มีใครรักก็ไม่อยากจะคิดจะพา ไม่มีไว้หักก็หากันไป ขอบคุณครับ ขอใครสักคนเธอฟ้า ช่วยส่งลงมารักกันจริงๆได้ไหม ช่วยแบ่งเอาความเหงา ไป ให้ไกลไกล จากใจจะได้ไม่เหงาสักที โปรดเมตตาขอใครสักคนเธอฟ้า ช่วยส่งลงมารักกันจริงๆสักทีขอบคุณครับจะดูแลเขาให้ ดี ให้เต็มที่ ตอบแทนคนที่มันเหงาสักที ให้ใครมารักหน่อย นี่ขนาดต้นเพลงนะฮะมาเป็นไร่แล้วนะฮะกุหลาบนะ ขอบคุณฮะขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับเฮ้ยเรายังอยู่กันยาวๆนะพี่ๆนะเราอยู่กันยาวๆนะฮะ ใครใครที่เคยถูกทิ้ง ให้ช่วยยกมือขึ้นให้ดูหน่อย คนที่ดูน่ารักก็มีไม่น้อย อย่าปล่อยให้คอยคอยเรื่อยไปอีกเลย ถึงไม่มีใครรักก็ไม่อยากจะคิดจะผ่านไม่มีไว้หักก็หากันไป ขอใครสักคนเธอฟ้า ช่วยส่งลงมารักกันจริงๆได้ไหม แสดงว่าความเหงาไป ให้ไกลไกล ใจจะได้ไม่เหงาสักที โปรดเมตตาขอใครสักคนเธอฟ้า ช่วยส่งลงมารักกันจริงๆสักที จะดูแลเขาให้ดี ให้เต็มที่ ตอบแทนคนที่มันเหงาสักที ให้ใครมารักหน่อย ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ เอานะโอเค ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับให้ใครเธอรักหน่อย ขอบคุณครับ โอ้ดีใจมากเลยฮะ นะฮะวันนี้ก่อนอื่นเลยครับขอสวัสดีนะฮะคุณชูศักดิ์นะครับและคุณสมทรงนะครับผมแล้วก็ครอบครัวด้วยนะครับแล้วก็พี่ๆพนักงานทีมงานทุกๆคนนะครับผู้บริหารทุกๆท่านด้วยครับวันนี้ดีใจฮะที่ทางผู้บริหารนะครับมอบโอกาสดีๆนะให้ผมมาสร้างสีสันในงานครบรอบ ยี่สิบห้า ปี Great Hill ในวันนี้นะฮะเห็นได้ข่าวว่าครบรอบแต่งงานด้วยนะฮะดีใจจังเลยนะฮะก็ ขอบคุณมากๆครับกับโอกาสดีๆแบบนี้วันนี้คิดว่าจะได้มีความสุขไม่มากก็น้อยนะฮะกับอาหารอร่อยๆด้วยเมื่อกี้ผมได้ชิมแล้วนะฮะอ่ะผมไม่ได้เตรียมมาเพลงเดียวแน่นอนนะฮะกับความสนุกสนานในวันนี้นะฮะก็อยากให้ทุกคนสนุกกันนะฮะช่วงแรกๆเรา warm กันไปก่อนนะครับชาวชาว Great Hill เดี๋ยวเรา warm กันไปก่อนท้ายๆเนี่ยนะใครไม่เต้นผมโกรธนะฮะนะฮะนะฮะโอเคอ่ะเราไปกันบอกๆก่อนนะฮะโอเคครับ ขอบคุณสำหรับเสียงกรี๊ดดังลั่นเลย เมื่อสักครู่เป็นเพลงอัลบั้มนะฮะลองฟังเพลงละครดูบ้างครับน่าจะเคยได้ยินกันลูกสาวกำนันครับขอบคุณครับ อ่ะตบมือกันไปบางๆนะฮะด้านหลังผมเห็นคุณอยู่นะฮะตบมือขอให้รวยเงินเดือนขึ้นนะ เฮ้ แบกหัวใจ มานานนักหนา ลมฝนพัดพามาก็ไกลแสนไกล อยากขอยืมรอยยิ้มแก้มใส จอดพักหัวใจได้ไหมคนดี มากับแมวหิวโซลงท่า ยังมีคนว่าข้าวอาหารเลี้ยงฟรี กับคนจรพลัดถิ่นอย่างพี่แต่ยอดยายีคงไม่ทิ้งให้ตาย หนุ่มหัวใจพเนจรเล่ร่อน มาจากแดนไกล มาขอที่พักใจ พักกายให้คลายหนาวสั่นมาแล้วครับมาแล้ว ถ้าน้องจะพอเกื้อหนุน ทำบุญกับพี่สักวัน ข้าวไข่เจียวสักจานกับแตงโมวันวานพี่คงลองใจโย ขอแก้วตาอย่าเพิ่งพักใส คนเดินทางไกลมาตั้งหลายกิโล ใจของพี่คงร้องไห้โฮถ้าน้องเซโนพี่คงเป็นไข้ ตาย อันนี้ถือเป็นตัวอย่างที่ดีนะฮะมาเต้นอยู่หน้าเวทีนะครับผม จะให้ดอกไม้พี่ใช่ไหมครับผมขอบคุณนะครับ เฮ้ เฮ้ สองดอก หนุ่มหัวใจมันเนจรเล่ร่อน มาจากแดนไกล มาขอที่พักใจ พักกายให้คลายหนาวสั่น ท่านน้องจะพอเกื้อหนุน ทำบุญกับพี่สักวัน ข้าวไข่เจียวสักจานกับแตงโมวันวานพี่คงลองใจโย หนุ่มหัวใจพันเนจรเล่ร่อน มาจากแดนไกล มาขอที่พักใจ พักกายให้คลายหนาวสั่น ท่านน้องจะพอเกื้อหนุน ทำบุญกับพี่สักวัน ข้าวไข่เจียวสักจานกับแตงโมวันวานพี่คงลองใจโย ขอบครับยิ่งถ้าได้อยู่นานอยู่กับคนอาวา พี่คงลองใจโย เสียงตบมือให้ตัวเองหน่อยน่ารักมากเลย นะฮะ อย่างที่บอกนะฮะว่า เพลงละครก็ค่อนข้างจะได้มีโอกาสร้องเยอะอยู่พอสมควรนะฮะอย่างละครตอนนี้ที่เห็นอยู่ก็ขุนศึกนะฮะเรื่องนี้คงจะเว้นไว้หน่อยนะฮะให้รุ่นพี่ร้องเพลงประกอบละครไว้นะฮะเป็นพี่วิทย์ เอ เอฟ หนึ่งร้องไว้ให้นะฮะแต่สำหรับเพลงละครก็เยอะแยะมากมายเมื่อกี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะลูกสาวกำนัน อ่ะเราฟังเพลงช้าๆก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปมันกันนะครับผมเพลงนี้น่าจะเคยได้ยินกันเป็นเพลงละครที่ผมเล่นเรื่องแรกตั้งแต่เข้าวงการบันเทิงนะฮะก็ดีใจครับที่ทาง ครอบครัวของ ท่านผู้บริหารวันนี้ดีใจที่มาทักผมมีเตือนลงมาเพื่อทักทายกันโอ้ตื่นเต้นมากมายนะฮะอ่ะเราฟังเพลงช้าๆดูนะครับขอบคุณเมื่อกี้วองไปก่อนแล้วด้วยนะฮะเดี๋ยวเจอกันตอนท้ายฮะไป ขอบคุณสำหรับเสียงกรี๊ดดังลั่นอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะ <laughs> อ่ะชูไม้ชูมือกันเบาๆก่อนเราจะไปสนุกกันนะฮะ ขอบคุณนะ น่าจะเคยได้ยินกันนะฮะ ขอบคุณครับ โอ้นานๆจะมีผู้ชายให้ดอกไม้นะฮะเดินเข้ามาเกรซมีผู้ชายให้ดอกไม้ด้วย โลกของเธอก็รู้ คือโลกที่มันสดใสสามดอกแล้วลูก โปรยด้วยกลีบดอกไม้ เราพบกันได้อย่างไรไม่รู้แล้วที่ยิ่งกว่านั้น ฉันไม่เคยคาดคิดขอบคุณจากใจจ ง ที่ใจเธอมีฉันอยู่ ฉันเป็นแค่คนต่ำต้อย เป็นแค่แสงไฟดวงน้อยส่องทางไกลๆให้เธออาจพอพิทา ความหวังที่มันสดใส อยู่กับฉันมันคงเลือนลา ขอบคุณจริงๆทุกอย่าง อย่าเอาชีวิตมาทิ้งที่ฉันเลยเกรซอยู่ร้องได้นะฮะ ฉันเป็นแค่ไฟ รักตายเลยมีเพียงแค่แสงรำไร อาจดับลงทุกเวลาที่ลมพัดพาผ่านไป ครับ เป็นแค่ไฟตะเกียงอย่าเสียงฉันออกจากฉันไป ทิ้งเธอคนเดียวไว้ และกลับไปที่ของเธอที่มีตะวัน ฉันจะจำเอาไว้ ไว้ในใจเสมอ ว่าครั้งหนึ่งที่เคยเจอ กับคนที่ดีแค่ไหน และขอให้เธอได้รู้ แม้จะต้องจากกัน แต่ทั้งหมดใจของฉัน จะรักเธอตลอดไป ขอบคุณครับ ฉันเป็นแค่คนต่ำต้อย เป็นแค่แสงไฟดวงน้อยส่องทางไกลๆให้เธออาจพอพิจาร ความหวังที่มันสดใส อยู่กับฉันมันคงเลือนลาง ขอบคุณจริงๆทุกอย่าง อย่าเอาชีวิตมาทิ้งที่ฉันเลยเล่นพิวสุดเสียง ฉันเป็นไฟตะเกียง แสงรำไร อาจดับลงถึงเวลาที่ลมพัดพาผ่านไป เป็นแค่ไฟตะเกียงอย่าเสียงของฉันออกจากฉันไป ทิ้งฉันคนเดียวไว้ และกลับไปที่ขอบคุณครับที่มีตะวันเสียงตบมือตัวเองหน่อยดีใจมากเลยร้องเพลงผมได้ด้วย ขอบคุณมากฮะ และช่วงเวลาต่อไปนี้ฮะเมื่อกี้ที่มาเต้นวอร์มมาอยู่ข้างหน้า พี่ครับที่ใส่เสื้อชมพูเมื่อกี ร้องเพลงร้องเพลงมาข้างหน้าได้เลยนะฮะเซตเซตต่อไปนี้ฮะเซตต่อไปนี้นะฮะเป็นเซตเอ่อไม่ต้องพูดเรื่องอายุไม่ต้องพูดถึงเรื่องวัยฮะทุกอย่างยืนตรงหน้าเวทีปุ๊บคือเป็นการลืมอายุนะฮะนะครับผมสำหรับผู้บริหารที่นั่งตามโต๊ะ วี ไอ พี นะครับเอ่อผมไม่ได้ว่าเลยนะครับผมแต่เก้าอี้มีไว้สำหรับผู้สูงอายุนะครับผมนะฮะถ้าเกิดยังต้องนั่งอยู่ก็โบกไม้ชูมือจากผมได้นะครับผมข้างหน้าเขารอแล้วครับผมนะอ่ะสนุกสนานก็ได้ขอบคุณสำหรับดอกไม้ทุกช่อด้วยทุกดอกด้วยนะครับผมคิดว่าทุกคนจะสนุกสนานกับผมไปนะครับถ้าพร้อมแล้วนะฮะขอเสียงเกรดฮิวดังๆหน่อยเร็ว ไป ใครเต้นขอให้รวย ขอให้เงินเดือนเพิ่มมีลูกก็ขอให้หน้าตาดีเหมือนผมเฮ้ <laughs> เฮ้ ลิ้นกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่น้ำกับไฟจะไกลกันได้ก็ดี หมากับแมวมาเจอกันสู้กันทุกทีต่างไม่เคยมีวิธีจะพูดจานกอีโลโลมาต่อคงนกอี หอยเฮียเถียงกันตลอดเวลาน่ารักมากซื้อกับสิงก็คงกันขอเป็นเจ้าป่าต่างไม่ยอมจะพูดจาตกลงกัน แต่เธอกับฉันนั้นที่จริงเราก็มีหัวใจกันแล้วทำไมเธอกับฉันเราถูกกันทุกทีเลยไปเธอก็เสือฉันก็สิงอันที่จริงไม่มีอะไรรักกันแต่ทำไมต้องอย่างนี้ ฉันกับเธอก็คือขอซ้ำไงด้วย แล้วเมื่อไรเมื่อไรจะพูดดีๆฉันก็ยอมเธอก็ยอมให้กันสามทีจากที่ดีเธอยอมตอบตกลงไหม ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ โดนโดนสาวเกตฮิวขอหอมแก้วนะฮะ น่ารักมาก ลิ้นกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่ น้ำกับไฟจะไกลกันได้ก็ดี หมากับแมวมาเจอกันสู้กันทุกทีต่างไม่เคยมีวิธีจะพูดจานกอีกโลโฮโลมาต่อคงนกอี หอยเถียงกันตลอดเวลา ซื้อกับสิ่งก็บอกกันขอเป็นเจ้าป่าต่างไม่ยอมจะพูดจาตกลงกัน แต่เธอกับฉันนั้นจริงๆเราก็มีหัวใจกันแล้วทำไมเธอกับฉันมาตกกันทุกทีเลยไปเธอก็เสือฉันก็สิงอันที่จริงไม่มีอะไรรักกันแต่ทำไมเป็นแบบนี้ ฉันกับเธอก็เจอกันอีกก็เท่าไหร่ แล้วเมื่อไรเมื่อไรจะพูดดีๆฉันก็ยอมเธอก็ ยอมให้สายที จะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม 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 พอจะมากันต่อยังฮะขอบคุณสำหรับการเต้นด้วยนะฮะอ่ะขอเสียงเกดีสักทีนึงแล้ว ถ้าพร้อมแล้วไปต่อเลยดีกว่า เฮ้ย ฮัชชะ ท่านผู้ชมตบมือกันไปเบาๆได้นะฮะ มาทำไมอายบ้านนาเราโดนน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา นี่นะไปกับหนุ่มเมืองหลวงที่คนข้างหลังแม่น้ำตาหลวง เจ็บในสวงพวงพวงรู้หรือเปล่าคิดเที่ยวทางไทยไม่เหมือนเก่าจะส่งแสงข่าวกลับมา ทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไรเจ้าจึงได้แต่เศร้าหมดอาย นึกว่าเป็นคนนายไปแล้ว น้องแก้วฉัน จำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันฉันน่าสงสารสักนี้กันแหละโอ้ยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจน้ำตาพี่ไหลใครก็รู้ดี ไปหากันมาดีกว่าคนสวย หาคนร่ำรวยก็อาจจะมี ที่นี่ไม่มีความหมายคืออยู่ไปจะเป็นของฟรีของใจสุดซึ้งที่จริงพี่ดอกที่สี่แล้วลูก พวกที่พี่ไม่ว่า อย่าหยุดนะ ด้านหลังเต้นไปเบาๆนะฮะ มาทำไมอายบ้านนาเราลอยนองไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา นี่นะไปกับหนุ่มเมืองหลวงที่คนข้างหลังน้ำตาหลวงแต่เจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าคิดเที่ยวทางไทยไม่เหมือนเก่า สงสารก้าวกลับมา ทำไม คงเธอโดนเขาทิ้งไปหรือไรเจ้าที่เดินแต่เศร้าหมดอาย หรือว่าเป็นคุณนายไปแล้ว น้องแก้ วฉันจำได้ไหมเป็นคนไหนกี่วันช่างน่าสงสารสนิทอะไรโอ้ยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจน้ำตาที่ไรใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวยหาคนร่ำรวยก็อาจจะมีขอบคุณครับ ที่นี่ไม่มีความหมายคืนอยู่ไปจะเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงดีขอให้โชคดีโทษที่น้ำใจไม่ว่า ยังไม่หมดนะฮะยังไม่หมดนะฮะอย่าหยุดนะฮะ ขอบคุณสำหรับทุกๆส่วนร่วมครับตบมือตลอดเลยฮะน่ารักมากเลย สุดท้ายของการโจ๊กครับ ถ้าหากพร้อมก็กรี๊ดดังๆซะหน่อยแล้วเกตเดียว ป้า ฮึฮึ เพลงนี้ผมเชื่อว่าคนอายุยังสักเลขสามเลยอ่ะชักจะเริ่มชอบเพลงนี้ผมเชื่อทุกคนยังแจ๋วอยู่นะฮะ ยี่สิบห้าปียังแจ๋วอยู่ไหมฮะ ว่าสาบอยู่ควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปิบปิบ น้องอายุสามสิบ สามสิบทำไมยังสวย ยังแต่งยังตึงเป็นปางน้องเอ๋ยข้าวจากข้าวดังอมวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยป้าป่วยครับมองตาแป๋ว โทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังเจ้า เจ้าจะจนหน้าจี โอ้แม่มาเผาเนื้อตาน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอนสามสิบ ท้อแม่แก้วซ่อนยี สามสิบทำไมยังสวย เฮ้ ว่าสาวอายุควันตาน้องเอ๋ยรีบมานั่งทำตาปิบปิบ น้องอายุสามสิบสามสิบทำไมยังสวยยังแต่ยังตึงเป็นปากน้องเอ๋ยข้าวจังข้าวดังมวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยป้าป่วยยังมองตาแป๋ว โทใครจะเชื่อว่าแม่เหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังเจ้า เจ้าจะจนหน้าจี โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอนสามสิบ โทแม่แก้มสองหยิบ สามสิบทำไมยังสวย ขอบคุณครับเฮ้ โอ้ขอบคุณครับ ครับอย่างที่บอกนะฮะว่าวันนี้เอาโอเคโอเคมีคนชักภาพครับนิดหนึ่งฮะ ขอบคุณสำหรับเสียงกรี๊ดดังๆลั่นอีกสักครั้งนึงได้ไหมฮะเออ นะฮะ อย่างที่บอกนะฮะว่าวันนี้นะฮะเป็นครบรอบ ยี่สิบห้า ปี Great Hill นะฮะแล้วก็ครบรอบ คู่บ่าวสาวเมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วนะฮะนะฮะสำหรับคุณชูศักดิ์คุณสมทรงนะฮะวันนี้ถือเป็นโอกาสดีนะฮะที่ ผมตุ้ยนะครับได้มาร้องเพลงสร้างสีสันในงานในวันนี้นะครับ สำหรับ ครอบครัวรุ่งเรืองวิวัฒน์นะครับผมก็ ดูเป็นจดไว้ครับพูดผิดแล้วงานงอกเลยครับผมนะฮะก็ขอให้ครอบครัวรุ่งเรืองวิวัฒน์นะครับกิจการนะครับรุ่งเรืองต่อไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็มีความสุขในการทำงานต่อไปเรื่อยๆกิจการรุ่งเรืองต่อไปเรื่อยๆนะฮะปีหน้าครบรอบยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเอาตุ้ยมาได้อีกนะฮะไม่มีปัญหานะครับผมนะฮะแล้วก็ขอให้พนักงานทุกท่านครับทำงานอย่างมีความสุขเงินเดือนขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมถ้ายังไงมีโอกาสได้พบกันอีกฝากดูละครด้วยนะครับขุนศึกนะฮะทางช่องสามนะฮะยังไงก็มีละครให้ดูกันอยู่เรื่อยๆทางช่องสามนะครับถ้ายังไงก็ขอให้มีความสุขมากๆแล้วกันนะครับกับ ยี่สิบห้า ปี Great Hill นะครับทิ้งท้ายที่เพลงนี้แล้วกันครับเคยบ้านนอกครับน่าจะเคยได้ยินขอบคุณสำหรับเสียงที่ดังเล่า ขอบคุณครับขอบคุณครับ โทษทีที่เกิดมาจน เป็นคนบ้านนอกของนา หน้าตาก็ธรรมดาไม่ใช่นักร้องดาราแต่น่ารักร้อยเปอร์เซ็นต์ หัวใจดำดวงเดียวได้ เจ้าชู้กับใครก็ไม่เป็น มีเพียงหัวใจมันพิเศษได้โปรดอย่าเพิ่งคอมเมนต์มาดูให้เห็นข้างใน บ้านนอกทั้งใบ ไม่ใช่เมืองนอกไม่ทันสมัยใครหรอกแต่ก็ไม่เคยหลอกใคร ที่เป็นบ้านนอกแต่ไม่เคยนอกใจตรงมาก็ตรงไป รักใครก็รักจริง รบกวนกันบ้างสักนิด คิดดูสักหน่อยจะได้ไหม อย่าตึงนักเลยหัวใจย่อนหย่อนสบางเป็นไรรักกันไปดีกว่า ขอให้ชาวเกรทฮิลมีความสุขม มากเลยนะครับ ขอเสียงจอห์นนี่ฮิวดังๆสักทีหนึ่งแล้ว เสียงดีจริงๆเลยนะฮะชอบจริงนะฮะเก็บเสียงไว้ด้วยครับเดี๋ยวมีพี่สาวผมขึ้นมาด้วยนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวได้ดูกันนะฮะว่ามีใครกันบ้างนะฮะ เฮ้ ฮ่าฮ่า ครับผม นอกทั้งใบ ไม่ใช่เมืองนอกไม่ทันสมัยแค่รอกแต่ก็ไม่เคยหลอกใคร ถึงแม้มันนอกแต่ไม่เคยนอกใจลงมาก็ตรงไป ทักใครก็รักจริงขึ้นมาข้างบนเวทีให้หมดเลยครับ สักนิด คิดดูสักหน่อยจะได้ไหมจ๊ะ อย่าตึงนักเลยหัวใจหยุดหย่อนสบายเป็นไรรักกันไว้ดีกว่า มารักกันไว้ดีกว่า มารักกันไว้ดีกว่า มารักกัน มารักกันไว้ดีกว่า ขอบคุณนะครับมีโอกาสได้พบกันอีกครับขอบคุณมากครับจากเกรทฮิลครับ
ครับคุณตุ้ยครับอย่าเพิ่งไปไหน